สิบสี่ อาการของทารกช่วงแรกเกิดมีอะไรบ้าง คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าอาการเหล่านี้เกิดขึ้น เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูทารกแรกเกิดอยู่นะคะ วันนี้จะมาเอาใจคุณพ่อคุณแม่มือใหม่สำหรับอาการที่เรียกว่าอาการปกติที่เกิดขึ้นกับลูกของเราในช่วงแรกเกิดแล้วเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องตระหนกตกใจหรือวิตกกังวลมากจนเกินไป สิบสี่ อาการที่พูดมามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังกัน อันดับแรกเลยนะคะสำหรับอาการของทารกแรกเกิดที่จะมีได้คุณพ่อคุณแม่ดูแล้วเอ๊ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจก็คืออาการของศีรษะนะ ศีรษะทารกช่วงแรกเกิด อาจจะดูบวมๆอาจจะเอียงบวมไปด้านซ้ายนิดนึง หรืออาจจะมีเอียงไปทางด้านขวานิดนึง หรืออาจจะมีรอยบุ๋มนะคะ ตรงกะโหลกศีรษะได้เล็กน้อยนะ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าไงคะ ศีรษะของลูกเรานะคะ ยังนิ่มอยู่ยังอ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยจะค่อนข้างเอนซ้ายบ้างขวาบ้างหรือมีรอยบุ๋มนั่นเอง ซึ่งเป็นอาการปกตินะคะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ขึ้นไป อาการเหล่านี้ของลูกเราก็จะเริ่มดีขึ้นนั่นเอง อาการที่สองค่ะสำหรับอาการปกติก็คืออาการที่เปลือกตานะคะของน้องเนี่ยดูบวมๆดูปูดๆคุณพ่อคุณแม่บางคนตกใจเอ๊ะตาลูกของเราผิดปกติไหมทำไมลูกเกิดมาแล้วตาบวมตาปูดนะนี่ก็เป็นอาการปกติที่พบได้ในช่วงหนึ่งสัปดาห์แรกของทารกช่วงแรกเกิดนะคะหลังจากสัปดาห์ที่สองที่สามไปแล้วอาการของตาบวมหรือว่าตาดูปูดๆเนี่ยก็จะดีขึ้นแล้วก็หายไปนั่นเอง อันที่สามค่ะก็คือลูกนอนนานเด็กบางคนเอ๊ะคุณพ่อคุณแม่สงสัยลูกเราซึมไหมทำไมนอนนานเวลาส่วนใหญ่ก็จะมีแต่นอนกินแค่นิดเดียวนะคะแล้วก็นอนแล้วก็ถ่ายนะคะซึ่งคุณพ่อคุณแม่บางคนตกใจไม่ต้องแปลกใจนะคะคุณแม่เด็กแรกเกิดโดยเฉพาะหนึ่งเดือนแรกเด็กเขาจะใช้เวลาในในการนอนเนี่ยประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมงต่อวันเด็กบางคนอาจจะนอนในช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่บางคนอาจจะนอนยาวๆนะคะรวมกันแล้วก็ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมงต่อวันนั่นเอง อันที่สี่ค่ะก็คือเอ่อร้องไห้ทุกครั้งนะคะที่มีการอุจจาระหรือว่าปัสสาวะเพราะว่าลำไส้เขามีการบีบตัวนะคะเด็กเขาสื่อสารพูดกับเราไม่ได้เขาก็เลยแสดงออกว่าอ่ะฉันปวดอึนะฉันปวดปัสสาวะนะก็ มีการร้องไห้ออกมานี่คือเป็นการสื่อสารการแสดงออกของน้องนั่นเองซึ่งเป็นภาวะปกตินะคะการร้องไห้ก็ไม่ได้ทำให้น้องเจ็บปวดหรือว่าน้องเอ่อไม่สบายนะคะนี่คืออาการที่จะเกิดขึ้นได้ อันที่ห้านะคะก็คือเด็กแรกเกิดนะคะจะมีการตาเหลืองตัวเหลืองหน้าเหลืองนะคะมีได้เล็กน้อยนะคะเน้นนะคะว่าเล็กน้อยในช่วง สองถึงสี่ วันแรกเมื่อเข้าสู่สัปดาห์ที่สองที่สามไปแล้วอาการตัวเหลืองก็จะเริ่มดีขึ้นเพราะว่าน้องมีการขับปัสสาวะขับอุจจาระสารเหลืองออกนั่นเองแต่ถ้า สองอาทิตย์ไปแล้วนะหนึ่งสัปดาห์ไปแล้วเนี่ยอาการตัวเหลืองยังไม่ดีขึ้นนะคะมีแต่จะเหลืองมากขึ้นแล้วเด็กซึมลงกินนมน้อยลงอันนี้ควรจะพามาพบคุณหมอนะคะ ข้อที่หกค่ะคือเด็กหนึ่งเดือนแรกนะคะกินนมแม่เนี่ย จะค่อนข้างถ่ายอุจจาระบ่อยส่วนใหญ่จะพบประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในเด็กที่กินนมแม่ อย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่านมแม่ส่วนหน้าในช่วงหนึ่งเดือนแรกนะคะจะเป็นมีแลคโตสนะคะเป็นส่วนผสมทำให้น้องขับถ่ายดีนั่นเองซึ่งไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องตกใจนะคะบางครั้งดูดนมเราอยู่ก็เป็นไง ออกทางก้นก็มีนะคะแต่เมื่อเข้าเดือนที่สองที่สามไปแล้วเด็กอาจจะ สองถึงสาม วันหรือ สามถึงสี่ วันถ่ายทีก็ได้อันนี้คือก็ปกติเช่นกันสำหรับลูกที่กินนมแม่เพราะว่านมแม่นะคะลูกจะดูดซึมได้ดีทำให้เหลือพวกกากใยของเสียเนี่ยเหลือน้อยทำให้หลายๆวันถ่ายนะคะถ้าน้องอาการปกติดีกินได้นอนได้ท้องไม่อืดก็ยังถือว่าปกตินั่นเอง อาการที่เจ็ดนะคะก็คือการสะดุ้งผวาอันนี้เกิดได้เลยนะคะเมื่อเด็กเขามีเสียงหรือมีอะไรไปสัมผัสตัวเขาเกิดการสะดุ้งผวานะคะที่รุนแรงอันเนี้ยก็อาจจะมีได้อาการสะดุ้งผวานะคะจะหายไปเมื่ออายุประมาณหกเดือนนั่นเอง อันที่แปดค่ะช่วงแรกเกิดนะคะคุณพ่อคุณแม่บางคนช่างสังเกตสงสัยนะคะก็คืออาการนมเป็นเต้า นะนี่คือเป็นอาการปกติที่เกิดขึ้นนะคะในเด็กโดยเฉพาะช่วงแรกเกิดนี่แหละนะคะส่วนใหญ่ก็จะพบในเด็กที่คลอดครบกำหนดนะเมื่อเขาโตขึ้นอาการที่ว่านมเป็นเต้านมดูคัดๆตึงๆก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจ ข้อที่เก้านะคะก็คืออาการบิดตัวค่ะ บิดตัวนะคะก็เป็นอาการปกติเช่นกันการบิดเอากล้ามเนื้อนะคะให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะนี่ก็คือเป็นการที่จะเจอได้บางคนบิดหรือว่าเบ่งหน้าดำหน้าแดงนะคะแม่ก็ไม่ต้องตกใจนี่คือการปกติ อันที่สิบนะคะก็คือผิวหนังมีลอกเป็นขุยบ้างอันนี้เจอได้นะคะแล้วก็หรือว่ามีไขสีขาวๆนะคะที่ปกคลุมตามผิวเนี่ยอันนี้ก็เป็นภาวะปกติซึ่งไขหรือไอ้สีขาวๆที่ปกคลุมนะคะก็จะหลุดเองประมาณสัก สามถึงสี่ วันก็จะเริ่มดีขึ้น นะคะอาการที่สิบเอ็ดค่ะก็คือจะมีการผดร้อนนะคะเกิดกับบริเวณใบหน้าข้อพับนะคะหรือว่าส่วนที่ร้อนหรือว่าอับชื้นนะคะอันนี้ก็เกิดได้เกิดจากการที่ต่อมเหงื่อมีการอุดตันนั่นเองไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจแต่ถ้าเป็นเยอะมีน้องน้องดูไม่สุขสบายอันนี้ควรจะพามาพบแพทย์ อันที่สิบสองนะคะก็คือลิ้นนะลิ้นของน้อง เป็นไงฮะ เป็นฝ้าขาวตรงกลาง นะ ถ้าแค่ฝ้าขาวตรงกลางนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ยังไม่ต้องทำความสะอาดก็ได้ อ่า ถ้าให้ลูกกินนมแม่ล้วนนะคะ ในนมแม่ก็จะมีไอสารเนี่ยค่ะฆ่าเชื้อรานั้นได้ แต่ถ้ากินนมผสมก็ควรจะมีการเช็ดทำความสะอาดลิ้นนะคะ ใช้ผ้าอ้อมสักๆนิดนึง เช็ดจากโคนไปสู่ปลายลิ้นนั่นเอง แล้วก็อันที่สิบสามนะคะ ก็คืออาการร้องโคลิก อาการโคลิกก็ยังถือว่าเป็นการปกตินะคะ ที่เกิดขึ้นได้ในเด็กช่วงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณอายุนะคะ ประมาณสักหนึ่งเดือนขึ้นไปถึงสามเดือน จะร้องเองหายเอง ร้องเวลาเดิมๆ ร้องโดยไม่มีสาเหตุนะ นี่คืออาการของโคลิกที่จะเกิดได้ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อสิบสี่นะ สิบสี่ ก็คืออาการปกติที่เกิดได้ก็คืออาการแหวะนม นะคะ เกิดได้ค่ะ โดยเฉพาะในเด็กช่วงแรกเกิดเนาะ กล้ามเนื้อหูรูดนะคะ ระหว่างรอยต่อกระเพาะอาหารกับลำไส้นะคะ ยังปิดไม่สนิท ยังทำงานได้ไม่เต็มที่ได้ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเวลาน้องกินนมอิ่มก็จะมีการแหวะนมนะคะ มีการอ้วกออกมาได้เล็กน้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณแม่ก็ต้องจับน้องเรอหรือว่าอุ้มพาดบ่าทุกครั้งนะคะ เพื่อที่จะ ให้น้องนะคะ ไม่มีลมในท้อง จะไม่ได้มีอาเจียนแน่นอึดอัดท้องมากเกินไป นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่กำลังเลี้ยงเลี้ยงดูลูกอยู่ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ เข้ามาเรียนในคอร์สคุณแม่ดูแลครรภ์ หรือว่าช่วงนี้โปรโมชั่นนะคะ คอร์สคุณแม่ดูแลลูก อ่า ถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ช่วงนี้ถึงวันที่ห้าพฤษภาคมจะเป็นราคาโปรโมชั่น ทักทายเข้ามาได้เลย ความรู้ดีๆ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ